กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ใครอยากลงโฆษณาก็ 090-089-9995 นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการประกวดหลายคนก็เข้ามาถามใน TikTok พี่เต๋าเยอะมากเลยว่าแม่ Miss Universe Thailand ปีนี้ตัวเต็งมาเยอะไหมนู่นนี่นั่นเราก็เดี๋ยวรอดูกันนะแต่รู้แต่ว่าสวยๆมากันเยอะแน่นอนนะเพราะว่า AnntoniaPorsild รองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเนี่ยเขาทำสถิติไว้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะในกลุ่มอาเซียนนะคะเขาก็ไม่ได้ประกวดแล้วนะคะตอนนี้เขาแต่งตั้งเลยนะคะ สำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะประกาศแต่งตั้งชื่อวีนาแต่ไม่ใช่วีนาซิงนะคะเป็นวีนาไซโตลัสนะคะสู้ศึก MissUniverse นะคะเดินหน้าเริ่มแล้วสำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะแต่งตั้งนางงามจักรวาลโดยไม่ต้องประกวดแล้วล่าสุดนะคะปักหมุดเลือกวีนาไซโตลัสนะคะแต่งตั้งให้ครองมงกุฎ MissUniverse อินโดนีเซียสวยนะสวยนะ สวยเด้อสวยเด้อ สวยเด้อเอวเล็กด้วย สวยสวยสวยนะคะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมตัวเป็นตัวแทนสาวอินโดนะคะในการประกวดที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะคะสำหรับวีนานี่นะคะมีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเคยได้รับตำแหน่งใหญ่นะคะเป็นถึงรองอันดับ1 MissUniverse อินโดนีเซีย 2023 นะคะทั้งนี้เนี่ยนะคะเหล่ากูรูนางงามต่างคาดการณ์กันว่าเธอน่าจะสามารถผ่านเข้ารอบ 10 คนหรือ top 5 ได้หรือไม่นะคะเพราะประวัติแล้วก็ความสามารถของเธอเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูขาด้วยว่าขาเนี่ยได้ไหมแต่ว่าดูจากการถ่ายรูปดูจากช่วงบนแล้วดูช่วงหน้าแล้วเธอก็เป็นทรงจักรวาลนะคะ เธอคือทรง MissUniverse เหมือนกันนะสำหรับวีนาไตโซรัสเนี่ยนะคะเอวเล็กหน้าอกใหญ่นะคะสะโพกกลมนะคะต้องดูช่วงขาด้วยนะคะว่าขาเป็นยังไงเพราะเรายังไม่เห็นขาเธอเลยนะคะเพราะนางงามถ้าเกิดขาไม่สวยเนี่ยเราก็จะไม่มันก็จะได้คะแนนน้อยนิดนึงเพราะนางงามขาต้องสวยขากงขากงเราไม่เอานะคะ แอนโทเนียมิเชลนะคะถึงวันนี้ก็ได้เจอกันนะคะที่ฟิลิปปินส์นะคะแห่กันต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนรักได้เจอกันอีกครั้งนะคะกับจบหลังจากจบภารกิจนางงามจักรวาล AnntoniaPorsild นะคะรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลและก็ MissUniverse ไทยแลนด์นะคะปีล่าสุดแล้วก็ถึงฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาแล้วนะคะมิเชลนะคะ MissUniverse ฟิลิปปินส์นะคะก็มารอรับที่สนามบินพร้อมแฟนคลับมารอรับแอนโทเนียกันอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะทางด้านคอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกอินกับมิเชลและก็แอนโทเนียมากถึงขนาดทำทะเบียนสมรสนะคะจำลองให้แอนโทเนียและมิเชลด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะพร้อมบอกว่าตอนนี้คุณจดทะเบียนสมรสที่นี่แล้วเพราะฉะนั้นที่นี่คือบ้านของคุณน่ารักค่ะและก็การมาครั้งนี้นะคะก็ขึ้นเทรนด์ของฟิลิปปินส์ถือเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเธอเคยสัญญากันแล้วว่าเดี๋ยวแอนโทเนียจะไปฟิลิปปินส์แล้วเดี๋ยวมิเชลจะมาเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย เป็นหนึ่งประเทศนะคะที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นประเทศที่คลั่งไคล้นางงามแล้วก็ชอบนางงามมากๆเลยทีเดียวนะคะมันมีคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยใช่ไหม เขาบอกน่ารักแพ็คคู่เลยจ้าไปที่ไหนเขาก็รักฟิลิปปินส์รักเรานะคะปกติไทยปินคือนางงามคู่ปรับนะคะกันมาโดยตลอดแต่ปีนี้แอนโทเนียเปิดประตูสันติภาพให้อย่างแท้จริงมีใบทะเบียนสมรสแล้วแรงมาก ผู้เปิดตำนานอีกครั้งของฟิลิปปินส์เขารักฉันนะคะเขารักฉันนี่มาจากแม่สีตางบัวทองนะคะจำได้ตอนนั้นจำได้ไหม นะคะมิสเตอร์กิลเบิร์ตวาเลนติโนนะคะมิสเตอร์เกเวอร์นะคะแล้วตอนหลังมิสเตอร์เกเวอร์เขาเทแม่สีตางแรงมากนะคะห้ามเข้าฟิลิปปินส์ด้วยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวไปรับงานอีเวนท์ที่ฟิลิปปินส์นะคะดิฉันก็อยากไปเหมือนกันฟิลิปปินส์แต่ไม่ได้ไปนะคะมิสเอิร์ธปีหน้าก็จัดต่อเวียดนาม <laughs> อ๋อทีแรกนึกว่าจะได้กลับไปฟิลิปปินส์จะได้ไปเที่ยวต่อ มิสเอิร์ธไปจัดที่เวียดนามเหมือนเดิมกูก็ต้องไปนั่งกินอะไรนะ แหนมเนืองใช่ไหม แหนมเนืองแล้วก็เฝอ <coughs> เวียดนามมันก็สนุกแต่เขาจะค่อนข้างจะเรียบร้อย เวียดนามเขาจะเรียบร้อยนิดนึงนะคะเวียดนามนี่เกาหลีเยอะนะเกาหลีเยอะมาก แต่ก็งงว่าเกาหลีก็เข้าเมืองไทยเยอะเหมือนกันเกาหลีมาเมืองไทยเป็นล้านอ่ะ นะคะแต่เมืองไทยไปเกาหลี100 คนเข้าได้แค่10 คนอีก90 คนตกรอบแรกนะคะกลับบ้านค่ะนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ 090-089-9995 นั่นเองนะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ